ข้าพเจ้า ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า จะยอมตายเพื่ออิสรภาพ และความสงบสุขแห่งประเทศชาติจะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์เจ้า จะรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
หยาดเหงื่อ เลือดเนื้อ และชีวิต ที่เหล่าทหารในกองทัพบกทุกนายได้ยอมสละไว้ หาใช่เพื่อสิ่งอื่นใดไม่ แต่เป็นเพราะหัวใจที่ยึดมั่นในคำปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลอย่างเหนียวแน่น เพราะธงชัยเฉลิมพลมีความหมายรวมถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักที่ทหารทุกนายเทิดทูนและหวงแหน คำสัตย์ปฏิญาณที่เปล่งออกมา เปรียบดังได้ถวายคำมั่นสัญญาไว้แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงเป็นคำปฏิญาณที่ต้องรักษาไว้เท่าชีวิต ด้วยภารกิจหน้าที่ของทหาร คือการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งเอกราช ความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน ซึ่งเหล่าทหารในกองทัพบกทุกนายได้ปฏิบัติให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้ง เบื้องหลังผืนแผ่นดินอันเป็นที่เกิดที่อาศัย ที่หล่อเลี้ยงชีวิต เราจะปกปักรักษาด้ามขวานทองเพื่อธำรงไว้ซึ่งความเป็นชาติ เบื้องหลังความสงบร่มเย็น มีพวกเขาคอยพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของคนทั้งชาติ เหล่าทหารหาญต่างเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม และพร้อมที่จะถวายชีวิตเป็นราชพลี เป็นที่เชื่อมั่นว่าเหล่าทหารในกองทัพบกทุกนายต่างพร้อมที่จะสละเลือดเนื้อและชีวิต เพื่อดำรงไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติและปกปักรักษาอำนาจอธิปไตยไว้ตลอดไป เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์แล้ว ทหาร ยังเป็นที่พึ่งพิงของประชาชนได้ในทุกโอกาสและทุกสภาวการณ์ เบื้องหลังหยาดน้ำตาของผู้ระทมทุกข์ มีหยาดเหงื่อและความเสียสละของพวกเขา จะเห็นได้ว่า ทหารอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ
กองทัพบกเป็นกลไกหลักกลไกหนึ่งด้านความมั่นคงของรัฐที่สำคัญ และมีศักยภาพในอันที่จะพิทักษ์รักษาเอกราชและความมั่นคงของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ประชาชน ตลอดจนรักษาผลประโยชน์ของชาติ รวมทั้งการพัฒนาประเทศให้มีความมั่นคงและยั่งยืน เป็นกองทัพที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับเชื่อมั่น ศรัทธา และเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในทุกโอกาส
ภายใต้ภารกิจที่หลากหลาย อันรวมไปถึงภาระหน้าที่ในการป้องกันประเทศ การรักษาความสงบเรียบร้อยและการพัฒนาประเทศนั้น กองทัพบก จึงไม่เคยละเลยในการเสริมสร้างขีดความสามารถของสรรพกำลังในทุกด้าน เพื่อให้มีศักยภาพพร้อมต่อการปฏิบัติหน้าที่ ทั้งในยามสงบและยามศึกสงคราม โดยกำหนดให้ทุกหน่วยสร้างกำลังรบไว้ให้พร้อมสรรพเพื่อพร้อมรับต่อทุกสถานการณ์ หากแม้นประเทศถูกรุกราน กองทัพบก ก็พร้อมที่จะแสดงแสนยานุภาพทางทหารให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ดังนั้น อาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกในปัจจุบัน จึงต้องมีเทคโนโลยีสูง แสดงถึงขีดความสามารถ อำนาจการยิง ความรวดเร็ว แม่นยำ และความคล่องแคล่วในการเคลื่อนที่ของอาวุธยุทโธปกรณ์หลัก ทั้งหน่วยทหารราบ ทหารม้า ทหารปืนใหญ่ และอากาศยานของกองทัพบกให้มีความพร้อมรบเต็มสมรรถนะ นอกจากยุทโธปกรณ์แล้ว ในด้านกำลังพล ก็ต้องสร้างความเข้มแข็งทางร่างกายและจิตใจ ด้วยการฝึกหนักในทุกรูปแบบ ซึ่งเหล่าทหารในกองทัพบกทุกนายต้องผ่านการฝึกอย่างหนักหน่วง ภายใต้สภาพความกดดันจนถึงขีดสุด เพื่อให้ร่างกายมีความตื่นตัวและพร้อมรบ ที่สำคัญที่สุด ต้องมีความเชี่ยวชาญทางยุทธวิธีอย่างมีประสิทธิภาพ แม้กำลังพลหลักจะมีความพรั่งพร้อม แต่ในส่วนของกำลังสำรองก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน เพราะหากชาติบ้านเมืองเกิดเหตุการณ์คับขัน กำลังสำรองก็จะเป็นพลังอำนาจสำคัญต่อความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ จึงต้องมีการเรียกกำลังพลสำรองเข้ารับการฝึกให้เกิดความชำนาญทางยุทธวิธีอยู่เสมอ เพื่อพร้อมที่จะเข้าร่วม หากประเทศเกิดศึกสงคราม นอกจากการฝึกทุกประเภทเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญในการรบแล้ว อีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญก็คือ การก้าวเข้าสู่การเป็นกองทัพบกชั้นนำในระดับภูมิภาค ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก เพื่อให้สามารถเข้าไปมีส่วนร่วมกับรัฐบาลในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยการพัฒนาโครงสร้างการจัดหน่วยทหาร การบริหารจัดการกองทัพให้มีความเข้มแข็งก้าวหน้าทันสมัย นำไปสู่ความเป็นสากล ภายใต้คำขวัญที่ว่า ฉลาด รอบรู้ ทันสมัย มีวิสัยทัศน์
ถึงแม้ว่าในปัจจุบันโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และส่งผลกระทบต่อสถานการณ์ภายในประเทศ อีกทั้งต้องเผชิญกับปัญหาภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในรูปแบบใหม่ปัญหาที่หลากหลาย ท้าทายแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำหน้าที่แต่อย่างใด กองทัพบกจะมุ่งมั่นและพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายดังกล่าว โดยจะปฏิบัติงานให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลซึ่งเป็นไปตามบทบาทและหน้าที่อีกทั้งให้สมกับปณิธานของกองทัพบกว่าเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน